อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน วันแม่ปีนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอให้แม่และพ่อมีความสุขมากๆนะคะ หนูรักแม่กับพ่อที่สุดในโลก และขอจะรัก ท่านทั้งสองนี้ตลอดชีวิตของหนู ขอให้ท่านมีความสุขมากๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้ท่าน พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ แล้วก็ขอให้รักหนูไปนานๆ บ๊ายบาย รักพ่อกับแม่นะ